บางคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเนาะอาการด้านชา อาการด้านชามันหมายถึงอะไรครับ มันหมายถึงเมื่อเราเกิดปัญหากับตัวเราเองขึ้นมาเยอะๆ เรารับมือกับอารมณ์พวกนั้นไม่ได้ สิ่งที่เราจะจัดการเบื้องต้น หรือสิ่งที่เราจะมีพฤติกรรมเบื้องต้น เมื่อเรามีภาวะทุกข์หรือภาวะทางจิตใจหรืออารมณ์ของเราที่เริ่มเปลี่ยนแปลง คุณจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อน คุณจะเข้าไปเล่นโซเชียลมีเดียมากขึ้น อยู่กับหน้าจอนั้นนะมากขึ้น เข้าไปดูอะไรต่างๆ ใช้เวลาตรงนั้นมากขึ้น อันนี้คือกลไกของร่างกายครับ ที่เขากำลังบอกว่าเรากำลังด้านชากับอารมณ์พวกนี้ การทำแบบนี้ฮะ มันจะเป็นได้แค่ชั่วคราวชั่วครู่ในการทำสิ่งสำคัญครับ เราอาจจะต้องจัดการกับอารมณ์พวกนี้ก่อน หรือมองเห็นอารมณ์พวกนี้ก่อน อารมณ์พวกนี้คืออารมณ์อะไร และเราจะวางแผนในการจัดการกับอารมณ์พวกนี้อย่างไรนะฮะ อย่าให้ความด้านชาหรืออย่าให้สิ่งพวกนี้ครับมันเข้ามาอยู่ในตัวเรามากเกินไป เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายมันกลายเป็นภาวะเรื่องของสุขภาพจิตที่มันย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆครับ ลองสังเกตตัวเองดูนะครับว่ามีสิ่งพวกนี้เข้ามาหรือเปล่า